ครับผม
มา63กับ65โอ้เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่นแม่นเนาะ
ครับผม
และกันท่านผู้ชมครับชุดลับ นะครับชุดลับช่างคมเลขลับช่างคม3ตัวเดียว
เน้นล่างพ่อ
เน้นล่างพร้อมแต่ว่าจับคู่พวกเขาครับสวัสดีครับช่างพ่อช่างครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับวันนี้วันที่18สิงหาคม 2568พ่อช่างพี่ก็ได้เห็นเป็นมูนังนี่
ครับผม
นะครับ ไพ่ FC พันผู้ชมครับเดินทางมาหาช่างคม
ครับผม
นะครับพามารับชมครับงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะพอสร้างคนบ่ให้ล่อโดนพี่น้องนะครับออกปุ๊บให้ได้เลย นะครับแต่ว่าบ่ได้มาหาพ่อช่างเพราะว่าพ่อช่างเพิ่นติดงานพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยฟ้าวมา โอ้ พ่อช่างกะช่วงค่ำๆเนาะพ่อช่างเนาะ
ครับผม
พ่อช่างเลิกงาน
เลิกงานพอดี
เลิกงานพอดีก็เลยมาจอดรอพ่อช่างพี่น้องนะครับธรรมดา พ่อช่างว่าจะไปตอนเที่ยงอยู่เด้เพิ่นบ่ได้ไปเซ็นนั่น
อืมครับผม
เบาเท่าบ่ได้ไปเซ็นทั้งบุญพี่น้องไปคนละฟัง
ครับ
ธรรมดาครับไปเซ็นที่พ่อช่างเพิ่นทำงานก็จะแวะช่วงเที่ยง งวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนช่างคม เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่น6นะครับ60 61จับคู่ไม่เข้าโอ้แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นเนาะ
ครับผม
เลขวิ่งเพิ่นแม่นครับ6ตัวเดียว เพื่อนช่างคมงวด50ให้หา
ครับ
มา50ตรงๆและก็ท่านผู้ชม รับช่างคมเนี่ยเพิ่นเน้นล่างพี่น้อง นะครับเลขวิ่งตัวเดียวคือกัน โอ้พอสั่ง จับใส่กันไหม
อืม กลับหัวอีกแล้ว
กลับหัวนี่ไหม
อืม
จับใส่กัน63ท่านผู้ชม
ผมว่าแล้วจังไดต้องกลับหัว
นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง <laughs> ของพอสร้างบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ
อืม
มีแต่16 26สวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณยาย
มา
คุณยายไปใส่มากบ่เห็น
<chuckles>
อ๋อเอา
มาแต่เลขติด
ค่ะ
มาตะเล็กติด
อืม
มาตะหกเนาะ
ครับผม
เสียดายพี่น้องนะครับบ่เขาได้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับเลขเด่นเลขวิ่งช่างคมพึ่งหลุด
จับเข้าอีกแต้มหนึ่งพอดี
เอามานี่พอสร้างจะให้ สูตรของพอสร้าง
ครับผม
กับเพื่อนให้มาหรือเปล่า
มาแล้วครับ
เอาเพื่อนมาแล้วแต่ว่าชุดลับเดี๋ยวจัง
ครับผม
ชุดลับรอก่อนพอสร้างคนว่านะครับเอาเลขเด่นเลขวิ่งเพื่อนช่างคมกับสูตรของพอสร้างก่อน
ครับผม
ที่จริงขันมาหาพอสร้างเพิ่นตั้งแต่ ออกปุ๊บพอสร้างเพิ่นก็ให้ได้เลยพี่น้อง ช่างคม นะครับผม
ตำรา
พอสร้างมันก็คำนวณไปรอดแล้วพี่น้อง ออกปุ๊บแล้วก็คำนวณรอเลย
ครับผม
แหม
ถ้ามันออก855นี่ก็สิได้จัก
วิ่งเหล็กเด่นเหล็กวิ่ง4กับ5นะครับ <laughs> 48 49 40
โอเค
58 59 50อ้าวท่านผู้ชมนะครับ
เดือนเก้าเนี่ยเนาะ
เดือน9
แม่นค่ะ
กันยายนพี่น้อง ชุด3ตัว158 049อันนี้สูตรของพ่อสร้างนะพี่น้องเด้อ
งวดนี้บ่ฝันหรอกงวดนี้
นะครับ ท่านได้ฟันบ่
บ่
<laughs> ยังท่านได้ฟันได้พี่น้องเด้อพ่อสร้างคนว่า
บ่ฝันต่องวดเลยงวด
เออบ่ฝันบ่ยังเล่นบ่
ครับผม
นอนรับดี
อืม
เออ
มันดังมึงนึงเอาให้ดังกันไปอีกรถ
เออ
เน้นแต่ตัวดังเลย
เน้นตัวดัง
อืม
เน้นเลขประจำบ้าวทอเลยตัวนี้
อืม
เอา
ครับผม
ท่านผู้ชมไอ้พ่อสร้างเพิ่นบอกบัตรเนี่ย
ครับผม
ครับ
วิ่ง4กับ5
ครับ
ผมชอบไปที่5
เด่นที่5
ครับผมบนล่างเหมือนเดิม
ครับ
ไอ้ลักซีก็มี48 49 40
ครับ
58 59 50
ครับ
3ตัวมี158ครับ
ครับ
049ผมชอบไปที่59กับ58
ครับ
คือมักส่วนตัว
เน้นหา9กับ58
ครับผม
เน้น2คู่นี้เลย
ครับผมถ้าลักซีก็มี49กับ40นะ
ถ้าลักซีตัวร่องคือ49กับ40
ครับผม48กับ50ร่อง
ครับ
อันดับด้วย
สามตัว
กับ158
158กับ049
ครับตัว
เพราะว่าลักซีเนี่ยมัก49
ครับผม
เอาแต่ว่าบ่จับใส่159บ่
บ่ครับผมสูตร3ตัวมันชนกันอยู่ที่58กับ158กับ049
โอ้สูตร3ตัวชนกันที่158กับ049
ครับผม
แต่ว่าให้หาลอตเตอรี่ไว้เลยคือ58กับ59
ครับผม
เน้นที่5งวดนี้
ครับผม
เน้นที่5
สำหรับของพ่อสร้าง
โอ้สำหรับของพ่อสร้างเอาบาทนี้พี่น้อง
ครับ
เพื่อนช่างคมนะครับ FC ก็รอกระถามมาหลายเลขวิ่งตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้พ่อสร้างเพื่อนให้เลยแต่ว่าเลขลับเพิ่นรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเลขลับก็วิ่งตัวเดียวนะแต่ว่าเพื่อนช่างคมให้มาแล้วนะครับผม
ครับผม
โอ้เลขวิ่งเพิ่นแม่นคักเนาะ
ครับผมลังเทียกะเข่าลังเทียกะหลุดคือกัน
แต่ว่างวดหาเพิ่นให้มากะจับคู่ให้50
ครับผม
อืม ให้มา วิ่ง6บอกพอสร้าง
ครับผม
วิ่ง6อีกงวดเนี่ย
ครับ
เด่นที่6ได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเด่นที่6โอ้เพิ่นว่า6ไม่อีก
ครับ
จับคู่ไม่ตัวใดพอสั่ง62 61เอา หรือจะรอดจับใส่เลขลับพอสร้างก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เลขลับพอสร้างกะ เลขวิ่งตัวเดียว โอ้แม่นคัก จับให้3 9ออก63เนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
ชนกันกับพอสร้างบ่นี่บ่ชนตัวนี้
บ่ขีดให้เพิ่นดอกม่วน
สองคู่นี่ <laughs> นะครับเพื่อนให้มานะครับผมอันนี้เพื่อนช่างคมนะครับเลขเด่นเลขวิ่ง6ตัวเดียว
ครับผม
นะครับ62 61เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ62 61นะครับผู้ใดรอดเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวเลยบอกว่าสั่ง
ครับผม
เพิ่นมั่นใจว่างวดเนี่ย
เพิ่นก็ว่าเลขวิ่งบ่ผิดหวังเลขวิ่ง
มา6ตัวเก่าอีก
ครับ
โอ้ งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชม นะครับ เอา61ตัวเก่านี่ตัวพอสั่ง
อืม
นะครับงวดที่ผ่านมาพี่น้อง เพิ่นไก่6มา60 61นะครับออก63กับ65งวดนี้ให้6ไม่อีก
ว้าย ครับเพิ่นยังสิให้63 61เท่านั้นเพิ่นว่าโอ้ย3มันคือมาแล้วผมเลยเถียงกันกับเลาอยู่
เออ
ใส่2โลด
ว่าใจ63ตัวเก่าอีกเด้
เออ
ผู้ใดมีเลขติดแม่นๆท่านผู้ชมจับใส่เลขวิ่งเลขเด่นเพื่อนช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ งวดที่1กันยายน2568นะครับ
ครับ
เลขลับพอสร้างรอก่อนเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
พี่น้องลงให้คือเก่าเด้อเพราะว่างวดที่ผ่านมาถือว่า ลงพอสร้างนะเปิดตัวให้ บ่าวเฒ่างวดแรกงวดที่ผ่านมาเลขลับ
ครับผม
มา3ใช่ละงวดที่แล้วนี่ ท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่รับช่างคม นี่ไหมพอสร้างไหม39เป็น 36เลขวิ่งเล่ากับแม่นพี่น้อง
มันกลับหัวจุดเดียวยังวะ
เพิ่นเน้นล่างความเด้ท่านผู้ชม
ครับเน้นล่างสุดนี่
เน้นล่าง เน้น3ล่าง เดี๋ยวจังรอจับใส่กันเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจังรอจับใส่ได้พี่น้องเด้ออันนี้เพื่อนช่างคม และกะ นี่ครับชุดของช่างคม
ครับ
นะครับ
บ่ตรงกันเนาะครับผม
บ่ตรงกัน
ครับผม
1กันยายน2568ได้พี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบคือเบาถาว่าเบิ่งไว้ก่อน นะครับเลขเด่นเลขวิ่งพอสร้างพึ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเพื่อนช่างคมนี่เดินดีนะครับ2งวดแล้ว
ครับผม
งวดนั้นงวดหาเพื่อนให้หาแล้วก็50 ตรงๆงวดที่ผ่านมาให้6อยู่จับคู่ไม่เข้า
ครับ ครับผม
นะพอสร้างเนาะ
ครับ
ของพอสร้างเน้นตัวใดอ่ะพอสร้างงวดเนี่ย
ไอ้58กับ59ครับผม
เลขเด่นเลขวิ่ง 4 กับ 5 เด่นที่ 5นะครับ48
ครับ
49 40 หลัก 4 หลัก 5 58 59 50 เน้นที่ 58 กับ 59 3 ตัว
ครับผม
158 ตัวเน้น
ครับ
049 ตัวรอง
ครับผม
เพื่อนช่างคมเลขเด่นเลขวิ่ง 6 ตัวเดียว
ครับ
62 61แคปหน้าจอพี่น้อง
อืม
ลอตเตอรี่หาไปเล่นมาพอสั่ง
ครับผม
58 กับ 59 เนี่ย
โอ้ยต้องหาอยู่แล้วสุดนี่
หาไปเลย
อ่า
หาไปเลยก่อนจะหาไม่ได้
อืม
<laughs> เอาถ้าของบ่สั่งถ้าได้ลุดแหละลุดลวดงวดหนึงแหละมาเด้พี่น้อง
ครับผม
แต่ถ้ายังท่านได้มั่นใจก็เบิ่งไว้ก่อนนะบ่สั่งเนาะ
ครับผม
แต่ว่างามชุดนี้แบบ48 49 40 58 59 50 เอ้า 59 50 นี่เลขประจำเบ้าเท่าเลขตัวนี้พอสั่ง
เออเอาให้ถูกใจบ่าวเฒ่าเด้อ
<laughs> เอาให้ถูกใจเบ้าเท่าเล่นวะ
<laughs> มันก็มาตามสูตรเนาะครับมันต้อง
เอาให้ถึก มาตามสูตร
ครับผม แต่สิตัดก็บ่ได้
เอาท่านผู้ชมเมื่อใดเลขลับช่างคมมานะครับเดี๋ยวจะมาหาพอสังนะบ่แน่จะได้ไปหาพอสังอยู่หน้างาน
ครับ
แต่ว่าจะไปชมเที่ยงนะพอสังเนาะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าเบาเท่าก็จะมายับขันบ่ได้ไปก็จะมาย่ำคำสิพี่น้องพอสังเพิ่นเลิกงานนะเพราะว่าช่างเพิ่นก็มีการมีงานนะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณพอสังครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับให้โชคให้หมานพี่น้องนะครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สังคม ค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ